ในบ้านเจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูต้น แชนแนลนะคะ วันนี้มากินข้าวพี่น้องมาตาโตมาตาปาก ข้าวเหนียว นี่อย่างแน่แกงมาใหม่ว่าเห็นเดิมไปเห็นเดิม อืม แกงหน่อไม้ นี่อย่างแน่ผู้บุ๋มในน้ำแน่
ไข่ต้มค่ะ
ไข่ต้ม
ตำถั่วยายเลินค่ะ
ตำถั่วยายเลิม ปลาทอดยายอะไรนะ
ปลาทอดค่ะปลาทอดยายบุ๋มนี่แหละค่ะ
ปลาทอดยายบุ๋ม อ๋อสามีมาเยี่ยมเหรอคะ
ส่งของมาให้ค่ะ
เอาส่งของ
แกงหน่อไม้ยายฟานดี
แกงหน่อไม้ยายเท่าค่ะยายฟาร์ม ปลาส้มไข่ค่ะ
งานส้มยายเลินค่ะ
ปลาส้มยายเลินค่ะ
ข้าวยายฟางค่ะ
ข้าวยายฟานค่ะ
ของไผก็
เออลืมปิ้งไก่ค่ะคุณผู้ชายค่ะ
ปิ้งไก่คุณวิชัยค่ะแตงโมใครคะ
แตงโม คุณแนนค่ะ
แตงโมคุณแนนค่ะ เรามาปลูกความเป็นหญิงของเราด้วยอันนี้นะคะจะกินอันนี้ต่อนะคะ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ แสบนัวค่ะ แสบนัวคุยเยอะเลยค่ะ
อืมเป็นเมื่อไหร่ไหนเนาะ ผมซื้อรถไลฟ์
ไหนเนี่ย
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยค่ะ
กล้องเข่ากล้องไงพี่น้อง นั่นได้ค่ะเดี๋ยว ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่กินข้าวหรอกค่ะ ขี่รถไก่ นิดหน่อยหอจะแลนตัดหนารถก็เลยเบรกแต่ท่านหัน ผู้เขาก็เลยบอกว่ามาได้กินข้าว <laughs> ก็เลยได้กินไง มันเป็นเทคนิคของดิฉันค่ะ
ตั้งไว้แล้วก็ไปเอาไปร่วมเขาไปเลย
อืม อืม ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดมุมหลักการอ่านนะคะ ให้หินเรากินกันเพราะสิหิวน้ำ เอ้ย
โอ้
อย่าได้ตาเด้อค่ะ
อัน โทรศัพท์บ่ได้ห่างเป็นนำสายชาร์จ
ค่ะว่าบ่เมื่อคืนนี่ว่าสิโทรบอกว่ายาย เฮ็ดมาข่อยสิเฮ็ดให้อยู่นี่ ถ่ายรูปลาเตอร์มาสิเปลี่ยนรหัสให้ มีซีดีโทรหาก็บ่ติด
บ่ <coughs>
ชาร์จดิ
อืม ว่าไปค่ะแบบเรื่องด่วนคือบ่สุบ่เข้าจักเที่ย
นี่พิซซ่าแล้ว
สายชาร์จหนึ่งพอดี
อืม
มันว่าลูกเป็นแฮก Wi-Fi เพิ่น
เว้าซื่อๆนี่ล่ะเว้าคู่
อืมหัวกวนกันเนี่ย
แฮกเป็นจังได
อ๋ออันแต่ว่าถ้าทำทำมันมันก็ทำได้ไง ถามว่ามันทำได้โอ้แต่ก่อนในเด็กน้อยอ่ะ
อืม
มันก็เก่งความแล้วบางคน ทำได้
โอ้ยแค่หาไม่เห็นไอ้โน้ตบุ๊กตื้อแล้วเท่าไหร่ล่ะรหัสไวไฟห้องกับห่วงไว้ล่ะ
อืม
อืม
เข้าไปเบิ่งว่ารหัสอยู่ในเครื่องได้
แม่น
ยังข่อยเข้าไปนะจะบอกรหัสข่อยผิดเนี่ย เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เพราะ
ลืม
จำรหัส Wi-Fi เดิมไม่ได้
แม่นบ่เนาะ
แม่น
เฟซบุ๊กก็จำบ่ได้เด้อฉันน่ะ เพราะเขาเข่าค้างไว้ตลอดเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนรหัสใหม่ที่มันหน่อยๆรอบด้วย เดี๋ยวนี้รหัสอิหยังก็ตามที่ใส่ในชีวิตประจำวัน เป็นรหัสเดียวกันอ้อยต้อย
ตามจริงไม่ควรทำรหัสเดียวกันนะคะ
เอ้าลืมเลย
แต่ว่า เราจะจำไม่ได้
อืม
รับการหลอกเขานี่
อืม
แท้ๆหลอกเจ้าของ
เดี๋ยวรออยู่ ไม่สงสัยนะ มาที่นี่
นะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้หายเลย เขาอุตส่าห์ทักหาไม่หาย
<laughs>
อืม
อ่ะ
แล้วมันเขาขายเคียงห่างผู้บ่ครับเครื่องปริ้นมันคือปริ้นบ่ได้ งั้นก็ยังว่าบ่ทันได้โหลดโปรแกรมมันบ่ได้เชื่อมใส่คอม
น้องเด็กเวอร์
อืม
ต้องไดเวอร์ยังบ่ทันแล้ว
เคยถาม
มันเฮ็ดบ่ได้ซุมอันเขาบอกโคตร
อืม
โน้สื่อของห่างครับของมา
<laughs>
มึงบอกไม่ด้วยกัน
ออกเครื่องมาด้วยเหรอ
อืม
อืมทางนี้
เครื่องเก่าบอดเสีย
จุ่มพื้นสั่ง อ๋อ เปิดมึงแผนจบปิ่นเนี่ย ปิ่นแผนก็ได้เทียว่ามัน กระดาษสามดิม มาห่างนี่
เห็นผู้ออยแล้วใส่บราเธอแล้วมันสีบ่เป็นหยังไหม ก็ปิ่นแซงห้องหมดห้องแล้วเราก็ปิ่นง่ายอีก
ทนนะคะ
ฮะคนเป็นอย่างบ่ออยเหรอวะ
คุณคือ
คนนะพี่ฟ้า
คือของฉันนะบอก
มันทำอ่ะ
แต่ว่ามือมันแพงนะ ซื้อมือ
อันนี้มือแถมแพงเบิดเครื่องปิ่นทุกมือนี่
ซื้อมือเหมือนละพัน
ถ้าใช้ของจริงเราไม่คุ้ม พันหนึ่งเนาะขวดละเทียบเท่าเราใช้เทียบเท่า
สี่สี่ มันใช้แคนนอนค่ะ
ขวดละหนึ่งร้อย
มือขวดละห้าสิบบาทค่ะ
ตอนแรกไอ้ของแท้อยู่
ขวดละสองร้อยแปดสิบแล้ว สี่ขวดเนาะ
ของหนูมัน
ลมออกหูวืดๆเลย
สองสองร้อยสามสิบห้า
เปลี่ยนทีละอัน
ซื้อเหมือนเธอแต่แพง
มันไม่เหมือนพร้อมกันดอก
อืม เนาะ มันก็เอาไปใส่ว่าอันเติมเหี่ยวก้อนแมว
กินข้าวแรกก็เรียนเชิญได้เด้ออีหล่า
อืม
ส่งมาให้หนูสิเฮ็ดอยู่นี่เลย
ส่งอันไหน
ถ่ายรูปกล่องเราเตอร์ข้างหลังมาให้หนูเลย หนูทำให้ ทำได้ไหม
อ่ะมันออนไลน์อะไรตีเลิศคัก
เรียนต้องเปิดคอมไว้วะ
บอค่ะไม่ต้องเปิดค่ะ
อันมาแม่ค่ะเต็มหออยู่นี่ท้าผู้เดียวเด้อค่ะนี่
ผู้ใด
อืม
มาแล้วเห็นแต่ถ้วยเด้
ลงสองมือหนึ่งดอกย้าย
แสดงว่าหากไปเบิ่งขอความส่งไปแต่เช้า
อืม
สมัครซื้อสมัครเพิ่มค่ะ
ๆได้กินแต่วันอาทิตย์นี่ล่ะค่ะ <laughs> วันอื่น รีบ
ที่มาอาทิตย์เหรอ
ตัวใครตัวมัน
นี่เราเปิดเทอมได้เดือนแล้วผม
เออก็เฮ็ดให้กินกินเองเนาะค่ะ
หมายถึงว่าเฮ็ดแนวกินกินเองไหมคะ
ตี
วันอาทิตย์
นี่เราเปิดเทอมก็จะได้มาซุ่มรองฉันกันเลยจากมือแล้วตั้งเปิดตั้งไปเดือนแล้วเปิดเทอมมาจากเดือนว่าสี่เดือนห้าเดือนแล้วทีนี้
อันนี้จะไปเคาะห้องเราตั้งแต่ก็อาบน้ำแล้วตั้งแต่ก็แต่งโตตั้งแต่ก็หนาวว่าท่านอาบ แล้วได้ยินกินข้าว
แซ่บแซ่บแต่บักทั่วแม่ นัว
วันตลอด
ไอ้บุ๋มก็ยิ้มกว้างแฮะ
มักหมองความน่วงเล่านี่ล่ะ ตื่นซื้ออันดับหนึ่งในแถบนี้
เดี๋ยวนี้ว่าเตียงใส่เหรอเด้อแต่ผมจะลดน่ะ
เปิดเผยมาค่ะ
เออ ไม่ใช่ใช่แบบเปิดเผยได้เลยเห็นมา
ผมจิ้นแล้ว
ตะกี้น่ะเสียงใส่ จือจองหุ่งกับคู่นัด ที่ของเย็นนั่นเนี่ย ที่ปุ๊บเอาโมโซซิงในห่าวแล้วมีห้องก้า
การเก้ากะไรอยู่แล้วจิ
บอกคุณครูพ่อเลยเด้
อันเก้ากะไรอยู่แล้วนี่
หนูว่าตอนสี่ได้ห่างนั่งมาไหม ก็ห้องเลยแล้วเนาะ
แสดงว่ากินนะ
มากูพี่นัทเตอร์
ได้ท่านพี่นัดอยู่เป็นปะเมื่อกี้มันถนนดีเนาะ
มา คุณดี
อัน เดี๋ยว ไปเอาอันแป้วหอยมาเนาะมันนี่หนูสิเอือบหอยสุกินประสันนางมา หมูสุรสห่อละหาแค่ห่อเดียวเนาะ
อ๋อ
ว้ายย่างบาทหรือบ่แซ่บไปอยู่ใส่ ย่างหัวหอย โอ้แซ่บสิมันอยู่แส
ยายเฒ่าอิ่มแล้วบ่
อ่าเรื่อง
มา
เอามาส่อง ฝามันทั้ง
ขอรูปทำเนียบแน่
น้ำเหนียวไหนค่ะ
ดูผู้บริหารนะบ่มี
อันนั้นไม่แน่นไม่แน่นของ
ส่งหาอะไรด้วย
ทำงานนะ อืม
มูนี่ อะไรคือมูนี่
เอากับตอนสวนพึ่งอันนี้ยายเขาก็แจกมือทุกหอนล่ะ
อันไหน
โครงการพันธุกรรมพืช
อันนี้แหละทั้งหมดโอ้อันนี้เป็นไฟล์ป้ายที่ฉันทำ ก็เลยมีแต่หนูมี
นักข้างล่างเอาเลย
<laughs> หนูกับพี่อุ้มมี
เอ้าคนตัวเป็นต้นหยัง
ต้นกล้วยค่ะ
กล้วย
กล้วยอะไร
น้ำว้า
ตานี
มันก็ไม่คือไว้นะว่า
อ๋อมันงามใบมันงามเอา
ใบมันงามค่ะใส่ปุ๋ยอันเขียวหลาย
พี่น้องเบิ้งซอยฉันแน่ว่าควรมาว่านี่ต้นนี่
น้ำว่าคักๆนะ
อยู่ในป้ายไหม
นั่นแถวหน่วยมาใส่ค่ะมันถ้าจะเป็นบันไดน้ำบ้านนะ
<laughs>
เทียงเอา
ฉันมาคือยังอ่านต้นกล้วยใบใบที่เขาขายอันโฆษณาไหม
เอามา
เอ้า สมีละห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามอาหารวันนี้ขอบคุณครูบุ๋มครูแนนครูจิ๊บครูฟาน สมาชิกใหม่กำลังมาจากกศิลากล่องแล้วสำบายดีสวัสดีสวีท